แต่เรียกได้ว่าตั้งแต่ทุกคนนะคะก็ผ่านการเข้าบ้าน
ครับ
ได้เรียนกับอาจารย์หลาย ๆ คน
ครับ
อันนี้คำถามนอกบทนะคะ อยากรู้ว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้จาก The Comedian นี่คืออะไรบ้าง เพราะว่าเชื่อได้เลยว่าทุกคนก็ตามหาฝันเหมือนกันหมด แล้วก็ตอนนี้ฝันทุกคนเป็นจริงแล้ว
ครับผม
แล้วสิ่งที่ทุกคนได้ตามหาฝันได้เรียนรู้ตอนที่อยู่เข้าบ้านทุกคนได้อะไรบ้าง
โอ
ครับ
ครับ
้ได้ความรู้แน่นอนครับผม
ค่ะ
อันดับแรก
คือมันได้ทุกอย่างเลยครับตอนเขาอยู่ในโรงเรียนได้ทั้งวัฒนธรรมพื้นบ้าน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
การร้องเพลงการเต้นและที่สำคัญมีเรียนตลกด้วย
โอ
อ
อ่
ืม
ใช่แล้วเราก็เป็นอะไรหลายๆอย่าง
้ ครับผมฮะท่าน
ค่ะ
ใช่
อื่นนะฮะท่านอื่นได้อะไรมาบ้างครับ
ก็ได้กิน
อ่า
ได้นอน ฮะ
พักเรื่องกินไว้ก่อน
เดี๋ยว
เอาฟังก่อน
พักไว้ก่อนพักไว้ก่อน
ไม่
ค่ะ
อ๋อก็ได้เรียนคือส่วนตัวเราจะไม่ค่อยได้สัมผัสอะไรกับวัฒนธรรมไทยอย่างเช่นเพลงฉ่อยเพลง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
โขน
ใช่ค่ะโขน
ครับผม
โหนลิเก
อีแซลอะไรเงี้ยค่ะก็ได้เรียนเราได้เรียนทุกวัน
ค่ะ
แน่นเลยค่ะตอนนี้
ยากไหมคะถามนิดนึง
ครับผมแน่นแน่นนี่คือความรู้เหรอฮะ
ตัวเนี่ยค่ะกินเยอะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
อยากน้องโดมแล้วคะอยากน้องโดมแล้ว
แหม
ครับผมก็จะได้อย่างที่บอกไปเลยครับก็ได้หลายๆอย่างแต่ว่าที่ชัดเจนที่สุดคือได้คำว่าทีม
คะ ค่ะ ค่ะ
อืม
มิตรภาพ
ค่ะ
แล้วก็พวกความรู้อนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันจะชัดเจนมากขึ้น
อื ม แต่สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยคือเราคือทุกคนหน้าตาดีหมดเราสังเกตได้
ครับผม
แล้วเราต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของการเล่นมุก เล่นตลกคนมุกจากพี่ๆที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการตลกอะค่ะ
ครับ
ครับ
มันยากไหมคะ เพราะว่าอย่างคนหล่อแล้วมาเล่นตลกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ
อ๋อ
เพราะบาง้ทีเนี่ยหลายๆคนบอกว่าต้องเป็นตลกหน้าตาแบบเนี้ยไม่ต้องพูดอะไรก็ฮา
อ๋อ
<laughs> เห็นไหมมันเป็นตลกมันต้องเป็นมาจากหน้าตาพอพวกเราหน้าตาดีอย่างเงี้ยมันจะตลกได้เหมือนคนที่ตลกหน้าตาเหรอ
พวกเดี๋ยวพวกเราหน้าตาดี
อ่า
นี่รวมกับเขาด้วยเหรอเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
เอาว่าไงเพื่อนนะ เดี๋ยว เออครับผม
เออเออเออมันยากไหมครับว่าเราต้องเรียนรู้ในเรื่องการรับส่งมุกอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าใครส่งมุกแป๊กมาแล้วเราจะแก้ปัญหา
อืม
อ่า
มุกแป๊กยังไงอะไรเงี้ยเออ
อ่า
ก็จะมีเทคนิคในการเรียนตลกครับ
อ่ะ
ครับผม
ผมและที่สำคัญของตลกนี่ไม่เกี่ยวกับหน้าตาครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สมัยนี้หน้าตาดีก็สามารถเล่นตลกได้
โอ
อ
อ่
ืม
ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนแล้วก็มีครูที่ดีด้วย
้ ครับผม
ค่ะนะคะ
ครูนี่ระดับแนวหน้าของประเทศเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมนะฮะ
ใช่
เคยไหมคะ เคยเวลาเรียนอยู่แล้วแบบว่าเฮ้ยคนนี้ส่งมุกแป๊กมาแล้วเราอีกคนนึงตอบกลับไม่ได้อะไรเงี้ยเราทำยังไงอะไรเงี้ย
สมมติ
แรกๆมันก็มีแต่พอแบบเราอยู่กันไปเรื่อยๆเราจะรู้ซึ่งกันและกัน
ค่ะ อ๋
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นทีมเหมือนว่าเรารู้ว่าเขาจะเล่นอะไรแล้วเราก็ต้องจะรับยังไง
อ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ใช่ประมาณนี้ฮะ
แปลว่าตอนนี้ทุกคนก็เรียนรู้กันมามากถามหน่อยว่า
อ่า
แล้วคอนเสิร์ตของเรามีอะไรที่แตกต่างไปจากคอนเสิร์ตทั่วๆไปบ้างคะเนี่ย
โอ้โห
โอ้ความแตกต่าง
อ๋อ
ครับ
นี่มีแน่นอนเพราะว่าตู้แอมที่ต่อเสียงกับลำโพงเนี่ยจะไม่เหมือน
ใช่
ไม่
กัน
เฮ้ยไม่
ไม่ใช่
เดี๋ยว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 คนเอาพิเศษกว่า
เกี่ยว
คนคนคน
นั้นหน่อย เกี่ยวเรื่องการแสดงโชว์หน่อย
ค่ะ
อ๋อโชว์อะ
คนละตู้แอมแล้วนะ
ก็คือโชว์ของพวกเราเนี่ยคืออยากอ่ะจริงจริง
อันนี้จริงหรือยังอันนี้จริงแล้วอันนี้จริงแล้วจริงแล้ว มันจะช่วยรับหน่อยนะ
เออ
ต่อ
ค่ะคือคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะจะมีรูปแบบที่แตกต่างไปจากคอนเสิร์ตอื่นๆ
ค่ะ
ใช่
ครับ
อย่างคอนเสิร์ตทั่วไปอาจจะเป็นร้องเพลง
ล่ะค่ะ
อ่าฮะ
เต้นอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าอันนี้จะมีโชว์ที่แบบว่า
ค่ะ
มันเป็นการรวมหลาย ๆอย่าง
ค่ะ
ครับ
อย่างความเป็นไทยความเป็นสากลเอามารวมกันหมด
ใช่
ค่ะ
อย่างมีเพลงพิเศษที่พวกเรา
อ่า
ที่ทางรุ่น1รุ่น2ร่วมกันเล่นนะคะก็จะมีทั้ง
แต่งขึ้นเอง
อืม
ดนตรีไทยแล้วก็ดนตรีสากลรวมกัน
ครับ
ใช่มาผสม
ครับ
แล้ว
ใช่
ผม
ผสาน
มีการเอารุ่นหนึ่งกับรุ่นสองแล้วก็มา battle กันไหมคะว่าสมมุติว่าน้องโดมร้องเพลงแล้วก็รุ่นหนึ่งก็มีคนที่ร้องเพลงเก่งๆหลายๆคนแล้วก็มา battle กันในเรื่องร้องเพลงอย่างน้องน้ำเต้นก็ไปแข่งเต้นกับน้องกระต่ายอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
ในคอนเสิร์ตของเราครั้งนี้มันมีความ หลากหลายคือบางคนอาจพี่น้ำอาจจะเต้นบางคนเห็นแค่มุมเต้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อาจในคอนเสิร์ตนี้อาจจะเห็นไปร้องไปด้วย
อ๋
อ๋อ
มันผมกับน้องบอสอย่างเงี้ยผมกับน้องบอสคือเราร้องเพลงเล่นดนตรีอย่างเดียว
อ ค่ะค่ะ
ครับ
ในคอนเสิร์ตครั้งนี้อาจจะเห็นไปเต้นก็ได้
ครับผม
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
อ๋อนะฮะและนักแสดงเนี่ยทั้งหมดตอนนี้เนี่ยดูแลในเวทีเนี่ยทั้งหมดกี่คนครับตอนนี้
โอ้โห
ตอนนี้รวมแล้วก็ประมาณ 2,700
เฮ้ย
นั่นคนดู
โอ้ย เท่าไหร่แล้วประมาณเท่าไหร่ตอนนี้
ประมาณ 30ใช่ไหมคะ 30
30กว่า
30
กว่า
ชีวิต
ต้นๆครับ
โอ้โห 30 กว่าชีวิตแล้วอย่างนี้เวลา
ชีวิตใช่
ใช่
ค่ะ
ซ้อมนี่มันยากนะถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วเราต้องเตรียมตัวกันยังไงครับเวลาตอนซ้อมเนี่ยฮะ
ใช่ ก็เตรียมตัวก็ คือพักผ่อนค่ะเน้นเรื่อง
ครับผม
ค่ะ
การพักผ่อนไม่ <laughs> มี
พักผ่อน
พักผ่อนเพื่อที่จะให้สมองเราแบบจำอะไรได้
ครับ
ใช
นี่
อืม่
พวกเราซุ่มซ้อมกันมาเป็นเวลานานแล้วครับ
ไง
ค่ะ
ครับผม
ใช่
เพื่อ
เหนื่อย
เป็น
คอนเสิร์ต
ไหมฮะเหนื่อยไหมฮะ
เดือนเดือนแล้ว
ไม่เหนื่อยค่ะเพราะว่าได้ทำในสิ่งที่รักเพื่อ
ไม่เหนื่อยครับ
ก็กี้เห็นกัดฟันนะฮะ
ไม่ค่ะ
ไม่เหนื่อยนะ
ถามจริงว่าเนี่ยอย่างเนี้ยชอบเต้นชอบร้องเพลงแต่ถ้าให้ไปร้องลิเกก็ทำไม่ได้
อืม
แล้วเวลาร้องลิเกร้องโขนร้องลำตัดเนี่ยความยากคิดว่าแขนงไหนที่ยากที่สุดเลยอะไรเงี้ยแต่ละคนว่าไหนยาก
โอ้ผมว่าน่าจะเป็นลิเก
ผมว่า
ลิเก
ลิเกใช่ไหม
ลิเก
ครับแล้ว
ค่ะ
ลิเกทำไมมันยากยังไงครับ
มาจากกาบทอะไรอย่างเงี้ยเหรอเออ
ปกติพี่ร้องลิเกร้องลำตัดอะไรไม่ได้พี่ร้องอะไรได้ครับ
อะไรนะ
พี่ร้องอะไรได้บ้างครับ
ร้องคาราโอเกะได้อย่างเดียว ร้องเก่งเลยนะอยากจะร้อง
อยากจะร้องดังดัง
เนี่ย เออนะแหม
นะฮะ
เอาลิเกยากใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่า
ครับผม
แปลว่าทุกคนต้องเรียนลิเกเรียงลำตัดเรียนให้หมดเลยเหรอ
ต้องร้องรำ
โขนด้วย
ใช่
โขนโอ้โ
มี
ครับ
ห
เพลง
ผม
แหล่ด้วยค่ะมี
อ๋
ใช่
เรียนแหล่ด้วยใช่
อเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยโบกัสนะคะมีโอกาสได้ไปงานแถลงข่าว
ฮะ
The Comedian 2 นะคะก็คือคอนเสิร์ตเปิดหมวกยกกำลังสองแล้วก็เราได้เห็นโชว์บางโชว์นะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าดูมาก
ครับ
ทีนี้แล้วแบบในเรื่องของการรับมุกส่งมุกแต่ละคนสุดยอดพี่แท็กสุดยอดจริงๆ
อ๋อมีการฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดีนะครับเอาเป็นว่านะครับช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยนะครับทั้ง3คนเลยฝากทีละคนเลย
ใช่
เออ
ว่าทำไมถึงจะต้องไปดูคอนเสิร์ตครั้งนี้
ค่ะนะคะ
เหตุผลที่จะต้องไปดูคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
เอา
เพราะว่ามัน
ช่วยเอาเพลงซาวลงด้วยครับผมน้องจะจริงจังครับน้องจะจริงจัง
จริงจังเนี่ย
จริงจังเลยครับ
จริงจัง
เออเออเออ
อันนี้หนูจริงจังค่ะ
ครับผม
ค่ะ
คอนเสิร์ตนี้นะคะต้องไปดูเพราะว่ามันเป็นการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ของเรา The Comedian Thailand ทั้งซีซั่น1และซีซั่น2ค่ะ
ค่ะ
ใช่
และนอกจากนั้นนะคะ บอสจะเป็นคนพูดค่ะ
เออ
โอ้ส่งต่อ
ครับ
อ๋อ
ส่งครับ
เอาไป
มีไหม
ครับผมคอนเสิร์ตครั้งนี้ต้องไปดูกันให้ได้เพราะว่าเหมือนกันเลยรุ่น1รุ่น2มาประชันกันแล้วมีครูบนเวทีมากมายเลยและที่สำคัญคู่จิ้นนี่ฟินเวอร์แน่นอน
ค่ะ
ใจ
คอนเสิร์ตวันที่เท่าไหร่ครับ
คอนเสิร์ตยังไม่ได้ฝากเลย
อ๋อ
เป็นฝาก
อ่ะพี่โดมฝากนิดนึง
ไม่ครบเด้
ยังไม่หมดยังไม่หมดเดี๋ยวมีถามต่อนิดนึงถามต่อนิดนึงเอาให้
แต่
อ๋อ
ฝากก่อนฝากก่อนพี่โดมฝาก
ฝากก่อนเลย
ฝาก
ฝากก่อน
คอนเสิร์ตนะครับวันที่27 กันยายนนะครับผม
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ฮะ
ฝาก
ฝาก
แฟนคลับทำไมต้องมาดู
นี่ โทษนะครับช่วยดูตามสีแดงด้วยนะ
แฟนคลับนะครับ
เดี๋ยวหันไปขวาบ้าง นะดูตามสีแดงด้วยนะครับ
กองอยู่ไหน
หันไปตุ๊กตาที่ในรถเลยอ่ะตุ๊กตา
ครับผม
โอเคโอเค
น้องโดมอ่ะ
โอเค
แฟนคลับนะครับ
ไปนู่นแล้ว
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
แฟนคลับเหตุผลที่สำคัญที่แฟนคลับต้องมาดูเพราะว่าครั้งนี้นะฮะร้องเป็นร้องเต้นเป็นเต้นตลกเป็นตลกและที่สำคัญนะฮะตลกตลกจริงๆฮะ
เราเชื่อแล้วว่ามันตลกตลกเลยนะ
ตอนนี้หลายๆคนคงอยากรู้ราคาบัตรแล้ว
นะ ค่ะ
อ่ะฮะ
แพงไหมครับแพงไหมครับ
โอ้ ราคาบัตรจะอยู่ที่900บาท
โอ
ค่ะ
้
1,500 บาท 2,000 2,500 บาท
ครับ
ค่ะ
2,500 บาทก็นั่งหลังสุดเลย
ข้างหน้าครับ
สามารถจองได้นะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะทุกสาขา
ครับผม
ครับผม
ใช่ครับผม
นะคะแต่ถามว่าซีซั่นนี้ใครเป็นคู่จิ้นใครมั่งอะคะอยากรู้
โอ้โห
อย่างโดมมีคู่จิ้นไหม
โดม
โดมคู่จิ้นใคร
คือ
นี่
เราจะมีหลายคู่มาก
ครับ
อยู่ที่ว่าแฟนคลับเขาจะจัดให้เรา
โอ
ใช่
แต่โดมกระแส้แรงมากเลยนะพี่แท็กวันที่ออก
ครับ
week ที่โดมออกจากบ้านถ้า search ไปใน Google เนี่ยเขาทำไมโดมออกได้ยังไงมันเป็นเกมหรือเปล่าอะไรเงี้ยจนน้องต้องเดินสายเพื่อแก้ข่าวนี้เลยอะค่ะ มันคืออะไรคะน้องโดม
อ๋อ
อ๋อมันคือกระแสตอบรับมาว่าแบบ
ค่ะ
ผมออกไปในช่วงวีค8 ซึ่งตอนนั้นผมไม่เคยยืนปากเหวเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้ว
ครับผม
แล้วอยู่ๆก็ออกเลย
ก็มี ใช่ไปยืนครั้งแรกแล้วก็ไปเลยแล้วก็มีกระแส
เออ ค่ะ แต่ฉันโหวตให้แกนะแกโอนค่าโหวตมาคืนฉันด้วย
โอ้ขอบคุณครับ
โทษนะครับ ซื้อเวลาออกอากาศคุยกันสองคน อย่าเอาเรื่องส่วนตัว ต่อแล้วก็ต่อ
เราแค่บอกว่าเราโหวตให้น้องแหม
แล้วก็มีกระแสบอกว่าเอ้ยรายการเอาเราออกหรือเปล่าเพราะว่าเราเป็นตัวปัญหาของบ้านหรือเปล่า
เออเออ เอ
โอ้
อะไรประมาณนี้
อ
ยังไงไหนเล่าหน่อยเล่าหน่อยอ่ะ
แต่จริงๆก็คือ
มันเป็นเกมค่ะไม่ใช่
มันเป็นเรียลลิตี้ฮะเป็นเรียลลิ
ครับ
ค่ะ
ตี้
ผม
คือตอนนั้นที่แถลงข่าวไปเพราะว่าผม
ค่ะ
ประมาณว่าออกวิก 8เกิดจากรายการเนี้ยที่ออกก็คือมันเป็นการโหวต
ค่ะ
อ๋อเป็นการโหวต
ค่ะอ๋
ใช่เป็นการโหวต
โหวตอย่างแท้จริงเลย
อ
ใช่ไม่ใช่ว่าโหวตให้ใครออกนะโหวตให้คนอยู่
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ถ้าคนนี้ไม่ได้โหวตก็จะ
ผม
คะแนนน้อยก็จะออกใช่มันผมไม่เคยไปยืนอย่างเงี้
คะแนนน้องก็จะออกไป
ครับ
ยแฟนคลับอาจจะ
ค่ะ
เอ้ย
ชะล่าใจ
อ
ชะล่าใจว่าเอ้ยสงสัย
เฮ้ยืไม่
ม
รอดอยู่แล้วสบายมีคนโหวตแทนฉันอยู่แล้วล่ะ
เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับประมาณ
ก็กลายเป็นว่า
ครับผม
นี้เพราะว่าไม่เคยไปยืนเลย
ต้องออกไป
ฮะ
แล้วอยู่เราก็หลุดไปในวีคนั้น
ค่ะนะคะสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะเชื่อได้เลยว่าทุกคนมีฝันและฝันเป็นจริงแล้วนะคะแต่แล้วก็น้องๆที่กำลังดูรายการเราอยู่เนี่ยคนที่กำลังตามล่าหาฝันอยู่แล้วก็เราจะต้องทำยังไงให้ถึงจุดตรงนั้นนะคะ
ครับผมนะฮะ ครับผม ใช่ซึ่งน้องๆหลายๆคนอาจจะมองไปถึงซีซั่น3แล้ว
ใช่ใช่นะคะ
นะลองฝากหน่อยแล้วกันนะฮะ
ครับพี่น้ำ
ครับ
คะ
ค่ะ
ต่อ
ฝากถึงซีซั่น3เหรอคะ
ครับผม
ใช่ครับผม
ฝากถึงคนที่กำลังเดินตามหาฝันดีกว่านะคะเผื่อว่าวันหนึ่งเขาจะได้มานั่งอยู่ในจุดนี้จุดที่เราก็เคยกำลังตามหาฝันแล้ววันนี้ฝันเราเป็นจริงแล้วอะค่ะนะคะ
ค่ะสำหรับตัวน้ำเองนะคะก็
กล้องนี้ทางนี้
ใช่หันตามกันไปครับหันตามกันไปครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นคนหนึ่งที่มาแบบเคยมาออดิชั่นแล้วตาหนึ่งแต่ว่าติดภารกิจไปก็เลยแบบไม่สามารถไอ้นี่ได้ก็เลยต้องมาอีกเพราะว่าตั้งใจไว้ว่ายังไงก็ต้องเอาให้ได้มันคือความฝันของเรายังไงก็น้องๆหรือเพื่อนๆที่มีความฝันนะคะอยากให้ทำความฝันของตัวเองให้เต็มที่อยากให้สุดๆกับมันแล้วเราจะไม่เสียดายเลยค่ะที่ครั้งหนึ่งเราเคยได้ทำไม่ว่าความฝันนั้นมันจะประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จแต่อย่างน้อยเราก็ได้ลงมือทำค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เมื่อสักครู่นะครับเป็นการพูดตลกนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดจริงจังแล้ว
อุ้ย
จริงจังไปแล้วอ่ะ
อะไรจริงจังแล้วจริงจังแล้วอ้าว
น้องบอสน้องบอสนะคะ
เรา น้องบอสน้องบอส
ครับผมก่อนที่จะมายืนจุดนี้ได้ก็ต้องมีความพยายามมากเลย
ครับผม
ค่ะ
ครับผมความพยายามและความอดทน
ค่ะ
ใช่ครับผมกว่าจะมาจุดนี้ก็มันก็ยากพอสมควร
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเรามีความพยายามรับรองถึงแน่นอน
แน่นอนค่ะนะคะ
น้องโดมครับน้องโดม
ก่อนที่ผมจะมายืนจุดนี้นะฮะ
ครับผมเอาพูดเหมือนกันครับ
ครับก่อนที่ผมจะมายืนจุดนี้ผมยืนจุดนั้นมาก่อนครับ
ตามกัน เอาจุดนี้เลย
เอ้ย
ก่อนที่มายืนจุดนี้ยืนจุดนั้นแล้วไงต่อฮะ
อยากให้มาออดิชั่นไงนะครับอยากให้มาสมัครกันเพราะว่า
ครับผม
ตลกนี่คือเราเรียนกันทุกอย่าง
ครับ
ค่ะ
ตลกนี่คนเป็นตลกนี่เป็นหมดร้องเล่นเต้นคือแบบเขารวมสารพัดความรู้ไว้ทุกอย่างในรายการนี้
ครับผม
คือครบครบครบมากๆฮะอยากให้มากันเยอะๆครับผม
ค่ะ
ครับผมนะช่วงสุดท้ายก็เดี๋ยวให้ฝากนะเรียกว่าช่องทางการติดต่อเผื่อมีแฟนคลับอยากจะมา follow จะมาติดตาม
นะคะ เออ เข้าไปในแฟนเพจ The Comedian อะไรอย่างนี้พูดคุยกับพวกเราได้ที่ไหนบ้าง
ครับ
ค่ะพูดคุยกับเราได้นะคะที่โทรมาเลยค่ะเบอร์จะขึ้นอยู่นี่แล้ว
เดี๋ยวเบอร์ขึ้นแถบนี้แล้วกันนะครับเอาแถบนี้แล้วกันเบอร์ขึ้นแถบนี้นะครับ
ปรึกษาหน่อยได้ไหมปรึกษาเลย
ขอเป็น เฉียงเฉียงด้วย นะฮะติดต่อได้ไงบ้างครับ
ปรึกษาให้ปรึกษาติดต่อยังไง ก็เมื่อกี้บอกให้ปรึกษา
เฮ้ยนั่นปรึกษากันนานไปครับ
อะไร
อ๋อ
นั่นปรึกษากันนานไป
ติดต่อ The Comedian Thailand นะคะทั้งรุ่นที่ 1 รุ่นที่ 2 นะคะติดตามข่าวสารของพวกเราได้ที่แฟนเพจเลยค่ะ
ครับ
www.facebook.com/thecomedianthailand นะคะแล้วก็มี
ครับ
Instagram ด้วย
ครับผม
ส่วนตัวได้ส่วนตัวได้
ส่วนตัวได้
อินสตาแกรมส่วนตัว
Instagram
ของ
Instagram นะคะมีของ The Comedian Thailand ด้วยแล้วก็ของหนูนะคะ
ค่ะ
ครับ
ลูกน้ำนะคะ luknam_luknam ค่ะ
อ่านะคะ
ครับผม เดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้นะครับ
น้องบอสฝากน้องบอสฝาก
ค่ะ
บอส
ครับผมก็ฝาก IG ไว้ด้วย boss_panyawoot ครับ
ครับ
ค่ะ
WOWWT ค่ะ
เดี๋ยวคนเราจำไม่ได้
แล้วก็ฝาก IG ของผมไปด้วยนะครับโดม SDN ฮะ DOMESDN แล้วก็ในแฟนเพจโดม The Comedian Thailand 2 ใน Facebook ด้วยครับ
โอ
ค่ะนะคะ
ครับผม
้นะฮะสงสัยคน
ก็เรียกได้เลยนะคะว่าน้องๆทั้ง3คนนะคะตอนนี้ก็เรียกได้เลยว่าแฟนคลับเหนียวแน่นมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในฐานะที่คุณผู้ชมนะคะเป็นคนดูที่อยู่ทางบ้านนะคะก็ร่วมสนับสนุนนะคะแล้วก็ติดตามผลงานน้องๆต่อไปนะคะเราจะมีดาวดวงใหม่ที่อยู่ในวงการบันเทิงวันนี้นะคะรายการเจาะข่าวซี๊ดต้องขอขอบคุณน้องๆมากเลยค่ะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะนะคะ
มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนกันใหม่นะครับ
แน่นอนค่ะเจาะข่าวซี๊ดวันนี้เดี๋ยวเราต้องพักเบรกกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าต้องส่งให้พี่แท็กแล้วค่ะ
ครับผม ข่าวผม Sports Gossip นั่นเองครับช่วงหน้าครับ
ค่ะ
4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Let me hear you.